มงกุฎเพชรเขาหลักมวยไทยจะเจอกับนักมวยจากญี่ปุ่นไอทานากะ
คู่นี้นี่มันแน่นอนนะครับมงกุฎเพชรนี่ก็ระดับทีมชาติไทยครับมงกุฎเพชรก็ดูไม่ตกใจนะครับ เนี่ยการใช้ขาของน้องครับนี่ฮะ ลูกเตะมาแล้วครับเตะขวา
โอ้โหต้องบอกว่าชวนพี่ทะเลาะ
ไอธนากะเนี่ยจะอายุสี่สิบสองแล้วนะครับ หรือว่าคนอายุยี่สิบห้านะครับโอ้โหความเร็วความแกร่งครับ เนี่ยเอาแล้วครับแหมมีหมัดกระแทกซ้ายเข้าไปวงในครับต้องอ่อนครับป้องกันตัวไปด้วยครับ ตอนนี้นี่ไอธนากะยังไม่สามารถที่จะชกในเกมของตัวเองได้นะครับเอาครับโดนถีบเข้าไปอีกครับ อือหือดูครับแม่เหยียบเข้าไป โอ้ตอนนี้นี่ไอธนากะครับยังอยู่ในเกมของตัวเองไม่ได้เลยครับ
อัดมาอย่างกับน้ำสงกรานต์เลยครับโอ้โหนะครับเข่าซ้ายเข้าไม่ติดแล้วครับไอธนากะ ยังไงดีครับตอนนี้ได้แต่มองตาครับ
โอ้โดนซ้ายเยอะนะครับ
อืม ได้ก็มีแม่พยักหน้าพยักพเยิดไปอีกครับ โอ้โหโยนเข่าซ้ายครับลูกนี้เต็มทรวงอกครับ
โอ้โหนี่เลย
ครับยกสองครับ
เอาละครับแหมไอธนากะจะแก้เกมอย่างไรครับหลังจากที่รับซ้ายไปเยอะครับในยกที่ในยกที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ เอาครับแหมก็ยังเน้นความเร็วอยู่นะครับแล้วก็พยายามหาช่องว่างนะครับในการเจาะแนวรับของมงกุฎเพชรเข้าไป
วันนี้ถือว่าเป็นงาน หาจังหวะเข้าทำนะครับไอธนากะแต่ดูลูกถีบครับแม่ลูกจุกจิกครับ มงกุฎเพชร ถีบหน้าอกถีบไปบริเวณข้อพับแล้วครับ อ่ะหมัดมาแล้วครับไอ
ไอธนากะมาครับฮุกซ้าย โอ้มงกุฎเพชรคืนด้วยซ้ายครับ แล้วก็โอ
โอ้
้
โห
ลำตัวครับ นี่เลยครับโอ้อาการไม่ดีครับ โดนลำตัวเข้าไปก่อนแล้วเหมือนจะจุกครับแล้วก็โดนเข้าไปอีกทีนะครับโอ้โหไม่น่าจะไหวครับ โอ้ดูครับกำลังเดินเกมดีๆครับแต่ว่ามาโดนเตะครับ โอ้ปิดเกมไปเลยครับ ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะว่ายกแรกเนี่ยดูว่าเข้าไม่ติดเลยนะครับ
โอ้โห นี่แหละครับสาววัย
โอ้โห
สี่สิบสองปีจากญี่ปุ่นครับ โอ้เรื่องความแข็งแกร่งนี่สุดยอดนะครับแต่นี่วันนี้ถือว่ามงกุฎเพชรก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับแต่ว่ามาพลาดโดนลำตัวนะครับ
เนี่ยเตะอยู่ดีๆนะครับโดนลำตัวตรงนี้ก่อนนะครับโดนลำตัวแล้วหยุดไปฮะดูโอ้โหนี่ฮะ จุกครับโอ้โหมันจุกขึ้นมาครับ โอ้ไม่ไหวครับ เนี่ยโดนอัดลำตัวครับซ้ายลำตัวครับแล้วก็เตะตามเข้าไปอีกทีนี่ฮะโอ้โหแล้วก็จุกเลยครับ จริงๆเนี่ยมีจังหวะก่อนหน้านี้อีกนิดนึงนะครับที่โดนลำตัวไปแล้วครับ จังหวะนี้นี่คือจังหวะปิดบัญชีครับนี่ครับโอ้โหดูครับ แหมเต็มหมัดจริงๆครับมันขึ้นมานะครับโอ้โหใครไม่โดนไม่รู้ฮะโอ้โห
มันค่อยๆเบียดค่อยๆเสียดขึ้นมาเลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับพยายามออกแข้งสู้นะครับแต่ว่าเจอหมัดซ้ายของไอธนากะเข้าไปครับโอ้โห ถ้าภาษาฝรั่งก็ต้องบอกว่าเป็น liver shot เลยครับหมัดนี้
โอ้นี่ครับ
นี่ครับกรรมการปิยะก็โบกมือยุติการ